รถ SUV สภาพสวยขับดีกว้างขวางนั่งสบายสุดๆเลยค่ะ Honda Crv สองจุด สี่ el เกียร์ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อ ปี สองพันเจ็ด โปรโมชั่นของเราที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ
Can you be my lover
เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยนะคะ ได้เกียร์ออโต้ ได้เครื่อง สองจุดสี่ เครื่องแรงมากๆเลย และได้ขับเคลื่อนสี่ล้ออีกต่างหากค่ะ
Caving in. Oh,
เบาะหนังสีครีม ปรับไฟฟ้า Full Option เลยค่ะ
be there whenever you
ห้องผู้โดยสารกว้างมากๆเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีครีม ได้เบาะปรับไฟฟ้าด้วย แอร์แบ็ก พวงมาลัย multifunction ค่ะ แอร์ก็เป็นแอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ค่ะ คุ้มค่าน่าใช้สุดๆเลยค่ะ
For you, boy,
ด้านหลังกว้าง นั่งสบายสุด
if you stay forever, let me hold
ๆด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ ขนสัมภาระได้เยอะมากๆนะ แล้วก็ติดเครื่องเสียง แล้วก็แผ่น
Let me show you love.
วางสัมภาระได้สองจุดนะคะ สามารถถอดถอดแผ่นนี้ออกได้เลยนะคะ คุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ
All sing.
ขนของได้เยอะมากๆเลยค่ะ
Don't you
เป็นรถที่น่าใช้ และก็ขับดีสุดๆเลยค่ะ
ever you want me.
สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี มี at sign นำหน้า at sign เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Ooh.